ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็น เจ Wrap Sticker ก็คือตรงเนี้ยอยู่ตรงเส้นศรีนครินทร์ ถ้าเอ่อจะเลี้ยวเข้าโลตัสศรีนครินทร์ก็คืออยู่ข้างหน้า เห็นเลยมันจะมีอยู่ติดกับเอ่ออยู่ติดอะไร
โลตัส
โลตัสเลยด้านหน้า ก็คือร้านเนี้ยเป็นร้าน wrap สติ๊กเกอร์แล้วคือเขา wrap ดีมาก คือเขาไม่ได้เอามีดกรีดนะ เขาใช้อะไรกรีด
ได้ค่ะได้แบบ
ใช้ได้ได้ตัดสติ๊กเกอร์เลิศไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอารถแพงๆ รถไฮโซ รถราคาเป็นหลายๆล้านมาก็คือไม่เป็นไร เพราะที่นี่เขาดูแลอย่างดี ไม่มีรอยไม่มีอะไร การ wrap สติ๊กเกอร์อ่ะมันดีตรงที่ว่ามันปกป้องสี
ใช่
เวลาไปชนเวลาไปอะไรอย่างเงี้ย มัน
ป้องกันสะเก็ดหิน
เอ่อป้องกันสะเก็ดหินยางมะตอยอะไรต่างๆ แล้วทำความสะอาดง่าย
ใช่
ใครใช้รถแพงๆแนะนำนะ เพราะมันปกป้องสีรถ แต่อย่างที่บอกว่าอย่างของเราอ่ะ เราเอามาทำกับที่เนี้ยมาตลอด มีกี่คันก็มาทำกับที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาดีเขามีโปรโมชั่นตลอด
ใช่
เดี๋ยวให้ดูหน้าร้าน เอ็น เจ Wrap Sticker เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอยู่นี่อ่ะคุณพี่ตอนนี้โปรอะไร
ช่วงนี้จองภายในเดือนลดสามพันบาทค่ะแล้วก็
ลดสามพัน
บัตรเครดิตรับได้ทุกธนาคาร แล้วก็ไม่คิดไม่บวกค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ระหว่างติดตั้งเรามีรถให้ใช้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มีรถให้ใช้สองคัน
เออลด
จองคิวกันมาเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ แล้วที่เนี่ยจริง ๆ ต้องบอกว่าคิวเขาแน่นแต่เขาบริหารจัดการคิวได้เลิศเลิศ
ได้
ถ้าใครไม่มากไม่มายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาทำเร็ว
ได้
ทีมงานเขา professional เขามีคนมาทำเป็นเยอะมากเขาทำเป็นเป็นเอ่อหลายร้อยหลายพันคันแล้วที่นี่เขาทำอลังการ คนมาจอดรถกันเต็มอยู่ข้างหน้าเลย เอ็น เจ Sticker มาเลยตอนนี้รถสามพัน
ใช่
มีทุกสีเลยไหมนี่ก๊อป
มีมีทุกสีค่ะ มีกว่ามากกว่าหนึ่งพันเจ็ดสีให้เลือก
นี่เธอเธอไปก๊อปมาจาก Google แล้วเธอส่งมาให้เขา เดี๋ยวเขาจะไปสรรหามา รอนานนิดนึงแต่ว่าก็เลิศอยู่ก็คือเป็นสีแปลกๆ สีประหลาดอะไรเขามีหมด
ใช่ใช่
อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยกับ เอ็น เจ Wrap Sticker
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ใครอยู่สมุทรปราการศรีนครินทร์ต่างๆ มาได้ใครไม่อยู่ก็มาได้เหมือนกัน เพราะเขามีรถให้ใช้นะจ๊ะ
ใช่